สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวไร่อ้อยนะคะ ก็คือกลุ่ม KTIS นะคะ มีการคาดการณ์ผลผลิตอ้อยปลายปีนี้มากกว่าปีก่อน สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หนุนผลประกอบการปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เติบโต ซึ่งนายสมชายนะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายธุรกิจน้ำตาลและผู้ช่วยประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มเกษตรกรไทยนะคะ International Sugar Corporation จำกัดมหาชน หรือกลุ่ม KTIS ผู้นำอุตสาหกรรมน้ำตาลและอุตสาหกรรมต่อเนื่องครบวงจร ก็ได้มีการเปิดเผยว่าเนื่องจากปีนี้มีปริมาณฝนมากกว่าปีก่อนนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับชาวไร่อ้อยค่ะ เพราะจะทำให้ต้นอ้อยได้รับน้ำอย่างพอเพียง หรือว่าเพียงพอ และก็เติบโตได้ดีขึ้น จึงคาดว่าผลผลิตอ้อยฤดูกาลปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทับหกสิบแปด นี้จะมากกว่าปี หกหก ทับหกเจ็ด ค่ะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งคุณภาพอ้อยที่จะนำไปผลิตน้ำตาลนะคะ ก็จะดีขึ้นด้วย ดังนั้นส่วนแบ่งรายได้ชาวไร่อ้อย จากการขายน้ำตาลก็จะมากกว่าปีก่อนค่ะ โดยชาวไร่นะคะ มีส่วนแบ่งรายได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และโรงงานน้ำตาลมีส่วนแบ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จึงมั่นใจนะคะว่าด้วยสถานการณ์ของฝนปีนี้ ผลผลิตอ้อยต่อไร่จะได้มากกว่าปีก่อนอย่างแน่นอน เพราะปีก่อนเจอปัญหาภัยแล้ง ผลผลิตอ้อยจึงต่ำกว่าที่ควรจะเป็นมาก อีกทั้งอ้อยนะคะก็เติบโตไม่เต็มที่ทำให้คุณภาพอ้อยต่ำ เมื่อนำไปเข้าหีบเพื่อผลิตน้ำตาลทราย จึงได้ผลผลิตน้ำตาลต่อตันอ้อยลดลงด้วยนะคะ ในฤดูการผลิตก็คือฤดูหีบปี หกหกทับหกเจ็ด นะคะ กลุ่ม กลุ่มนี้นะคะได้อ้อยเข้าหีบ ห้า ล้านตันค่ะ ผลิตน้ำตาลทรายได้ ห้าจุดหนึ่ง ล้านกระสอบ นายสมชายได้กล่าวไว้นะคะ